หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะรู้ ว่าคนคนนี้คงเหมือนเดิมอยู่ ไม่ว่านานเท่าไร อยากให้รู้ไม่ว่าอะไร
อ้าวแก้ว ทำไมตื่นเร็วจังอะจ๊ะ นี่มันยังไม่สว่างเลย
แก้วนอนไม่หลับนะจ๊ะ แก้วกลัว
มาแก้วมานั่งนี่มา แก้วกลัวอะไรจ๊ะ
แก้วกลัว กลัวว่าพี่จะลืมแก้ว กลัวว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีก พี่วันชัย แก้วรักพี่นะ พี่อย่าทิ้งแก้วไปไหนนะ นะ
มานี่มาแก้ว แก้วไม่ต้องกลัวนะ พี่อะ รักแก้วจริงๆแล้วพี่ก็ไม่มีวันทิ้งแก้วไปไหนหรอก พี่สาบาน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่ก็ไม่มีวันรักใครนอกจากแก้วคนเดียว
จริงๆนะจ๊ะ
จริงสิจ๊ะ
พี่วันชัย
เฮ้ย
อย่าทิ้งแก้วไป อย่าทิ้งแก้วไป
เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะ คุณเป็นใครอ่ะเอ้ยโอ๊ย เฮ้ย นี่ ฝันอะไรวะเนี่ย
พี่วันชัย ฝันไปนี่เองอะ สงสัยเราจะคิดถึงพี่วันชัยมากเกินไปอะ ไม่เอาละ เราต้องออกไปจากที่นี่ดีกว่า คืนนอนเฝ้าอย่างเงี้ย มีหวังเราคงไม่ได้ออกไปแน่ๆเลย ทำไงดีทำไงดี
ใครโทรมาตั้งแต่เช้า เบอร์ไม่เห็นคุ้นเลย เฮ้ย หรือว่าจะเป็นเจ้าหนี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอ้ยพี่วันชัยโมทำอะไรอยู่นะทำไมไม่รับโทรศัพท์ รับสิพี่วันชัย
ปกติแก้วตื่นเช้าจะตายทำไมวันนี้ตื่นสายเนี่ย แก้วจ๋าแก้ว แก้วเปิดประตูให้พี่หน่อยสิ แก้วจ๋าแก้ว แก้วตื่นได้แล้วจ้านี่มันสายแล้วนะจ๊ะ รีบตื่นแล้วไปกินข้าวกันเถอะจ้า แก้วจ๋าพี่หิวแล้วไปกินข้าวกันแล้ว แก้วจ๋าแก้ว
โอ๊ย
แก้ว
หยุดตะโกนได้แล้วในวันชัย ฉันได้ยินแล้ว ร้อนก็ร้อนเสียงก็ดังนี่มันซอกหลืบไหนในประเทศไทยเนี่ย จะมีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกไหม
เฮ้ย แก้ว แก้วเปิดประตูให้พี่เร็วแก้วเป็นอะไร แก้วแก้วเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ถ้าแก้วไม่เปิดประตูนะพี่จะพังประตูเข้าไปจริงๆด้วย 1
อย่านะ
2 3เฮ้ย
ช่วยด้วยจิ้งจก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 
โอ้ อะไร โอ้แก้วแค่นี้เอง
โอ๊ยเร็วๆสิรีบไปอย่าเล่นมันอย่า
มันตายแล้วเนี่ยสมัยก่อนแก้วไม่กลัวจิ้งจกเลยอะ
โอ๊ย เอาทิ้งไป
เอาแก้วดูสิมันนิดเดียวเอง
อย่าออกไปออกไปออกไป
โอเคโอเคโอเคเอาทิ้ง
ทิ้งไปสิ
แก้ว นี่มันสายแล้วนะไปอาบน้ำอาบท่าเถอะพี่หิวข้าวแล้วไปกินข้าวกัน ไป่ะ
นี่นายจับฉันทำไมปล่อยนะ
โอ้ยไปกินข้าวกันเถอะแก้วมันสายแล้ว
นี่ปล่อยฉันสิ อย่าปล่อยฉันบอกว่าฉันไม่ใช่แก้วไงล่ะโอ๊ยพูดไม่รู้เรื่องหยุด
ไปเถอะจ้า แก้วเราไปกินข้าวกันอุ้ย
ฉันไม่กงไม่กินอะไรทั้งนั้นฉันจะกลับบ้าน ให้ฉันมาอยู่ในที่แคบๆร้อนๆมีจิ้งจกเป็นเพื่อนบ้านแบบนี้ฉันทนไม่ได้ฉันจะกลับบ้าน
แก้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ๊ยอะไรอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิแก้ว แก้วพูดถึงอะไรอยู่อ่ะ ก็นี่ไงบ้านที่น่าอยู่ของเราสองคนน่ะ
บ้านที่ได้อยู่ โอเคพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมไม่เป็นไรฉันกลับเองก็ได้
แก้วเดี๋ยวก่อนสิแก้วเฮ้ย
ถอยไป
เอ้า แล้วเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยแก้ว แก้ว นี่แก้วจะไปไหนเนี่ย
โอ้ยนี่ นายจะมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ยฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่เมียนายแล้วฉันก็ไม่อยากอยู่บ้านนี้ไงเราปล่อยฉันสิฉันจะกลับบ้านฉัน
พอเถอะแก้ว
เห็นไหมนั่นไงไอ้แก้วบ้านั่นไง นี่รถมันไปคว่ำมามันก็เลยบ้าเลย
มันบ้าไงอะป้า
เอ้าก็มันไม่รู้ตัวว่ามันเป็นใครแถมมันยังไม่ยอมรับไอ้ชัยเป็นผัวมันอีกนะเห็นไหมน่ะมันบ้าจริงๆด้วยแก
นี่ป้า
แก้ว
นี่ป้าหาว่าใครบ้าฮะ
แก้ว นี่ป้าแดงนะ เจ้าของบ้านเช่าของเรานะ
เจ้าของบ้านเช่าแล้วทำไมปากดีอย่างเงี้ยฮะ
นี่เห็นไหมไอ้ชัยข้าบอกแล้วว่าเมียเองน่ะบ้าแล้วนี่มันยังไม่ทันหายเนี่ยเองไปรับมันกลับมาบ้านทำไมวะเดี๋ยวมันก็อาละวาดคนแถวนี้เจ็บตัวไปหมดหรอก
ป้านั่นแหละจะต้องเจ็บตัวเป็นคนแรกถ้าเกิดว่าป้ายังไม่หยุดว่าฉันบ้านะเข้ามาสิแน่จริงเข้ามาสิอย่าถอยสิอย่าถอยสิปากดีจริงๆเลยป้า
อุ้ยแก้ว ป้าแดงครับขอโทษครับ แก้วพอแล้วกลับได้แล้วขอโทษนะครับป้าแดง อุ้ย เฮ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆเอาน้ำมาสาดใส่ฉันทำไม นี่มันอะไรกันฮะ
ของมันแรงจริงๆ กับพระกับเจ้ายังตวัดแวดแวด
ฉันถามว่านี่มันอะไรกันฮะ
นั่นสิพวกพี่สองคนพาพระมาทำไม
เออนะเฉยๆไว้เดี๋ยวดีเอง
คืออย่างนี้นะจ๊ะพี่นิมนต์หลวงพ่อมาอวยพรเธอสองคนไงบ้านจะได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดชื่อดังใช่นะครั้งสุดๆ
ผมว่าเราเข้าไปทำพิธีกันในบ้านดีกว่าครับนิมนต์เลยครับหลวงพ่อครับ
เดี๋ยว พิธีอะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน